o n e g l o b a l ผู้จำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารเสริมในรูปแบบแผ่นฟิล์มละลายในปากที่ใช้นวัตรกรรมการดูดซึมผ่านเยื่อบุช่องปากและด้วยนวัตรกรรมชันเลิศทำให้สารสกัดสามารถดูดซึมผ่านเข้าสู่กระแสะเลือดและส่งตรงไปยังสมองภายใน3-5นาทีและได้การรับรองที่ใช้กันในวงการอาหารและยาการนอนหลับที่มีคุณภาพ จะช่วยฟื้นฟูร่างกายเสริมสร้างภูมิคุ้มกันปรับสมดุลฮอร์โมน one, เพิ่มประสิทธิภาพของสมองควบคุมน้ำหนักลดความเครียดเพิ่มพลังงานและสามารถช่วยเรื่องการชะลอวัยการนอนหลับที่ดีจึงเป็นกุญแจสำคัญสู่การมีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรง Sleep s t i p s ซึ่งมีส่วนประกอบที่ช่วยปรับปรุงการนอนหลับไม่ว่าจะเป็น l t h e a n i e ที่ช่วยลดความเครียดและปรับปรุงการนอนหลับ เมลาโทนินที่ควบคุมวงจรการนอนซอฟรอนที่ช่วยลดอาการซึมเศร้าและวิตกกังวลแปปเปอร์มินแอซ n เ i ียล i อイ์ที่ช่วยผ่อนคลายและลดความเครียดซันฟลาวเวอร์เลกซิตินที่ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนและการทำงานของสมองวีมูลแผ่นเสริมภูมิคุ้มกันที่ช่วยควบคุมระบบภูมิคุ้มกัน ให้กลับมาปกติเหมาะสำหรับผู้ที่มีภูมิคุ้มกันทำงานมากเกินไปหรือน้อยเกินไปประกอบไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติที่ดีมีประโยชน์ต่อร่างกายควอซิตินลดการอักเสบและเพิ่มประสิทธิภาพภูมิคุ้มกันเป็นอาหารสำหรับเซลล์เม็ดเลือดขาวนาโนวิตามินดีสควบคุมระบบภูมิคุ้มกันนาโนซิงกระตุต้นการทำงานของเซลล์ภูมิคุ้มกันเอลเดอ,เอร์เบอร์รี ต่อต้านการติดเชื้อทางเดินหายใจ r เรซช h สมั h r o o m กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน Sunflower l e x เล i กซบำรุงสุขภาพเซลล์และระบบภูมิคุ้มกัน V B ตัวช่วยในการลดน้ำหนักให้คุณได้ Enjoy กับการกินควบคู่กับการดูแลรูปร่างได้โดยไม่รู้สึกผิดซึ่งเต็มไปด้วยส่วนประกอบที่ช่วยในการลดน้ำหนักโดยเน้นที่การเผาผลาญไขมัน ลดการดูดซึมน,น้ำตาลและยับยั้งการเปลี่ยนคาร์โบไฮเดรตเป็นไขมันมีส่วนประกอบหลักดังนี้สารสกัดจากถั่วขาวยับยั้งการอย,ยแป้งลดการดูดซึมน,น้ำตาลสารสกัดจากพริกชาเขียวกระชายดำพริกไทยดำกระตุ้นการเผาผลาญไขมันเพิ่มการใช้พลังงานลดการดูดซึมกลูโคสกระตุ้นการดูดซึมสารอาหารและลดความอยากอาหารสารสกัดจากส้มแขก ยับยั้งการเปลี่ยนคาร์โบไฮเดรตเป็นไขมันส,สกการสกัดจากกระบองเพชรลดการดูดซึมไขมันส,สกการสกัดจากส้มลดการสะสมไขมันวิตามิน B6 กระตุ้นการเผาผลาญไขมันและโปรตีนเพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นได้ที่ตัวคุณ Sleep Strips แนะนำให้ใช้ก่อนนอน1-2แผ่นหรือในสถานการณ์ที่ต้องการการผ่อนคลาย V Moon แนะนำให้ใช้วันละ1-2แผ่น เพื่อช่วยดูแลควบคุมระบบภูมิคุ้มกัน VB รับประทานก่อนมื้ออาหาร1แคปซูล15นาทีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบล็อกแป้งและไขมันเข้าสู่ร่างกายหรือรับประทานก่อนมื้ออาหาร2แคปซูล15นาทีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเผาผลาญไขมัน